สวัสดีครับ ผมโบนัสครับผมและนี่น้องภูมินครับ เรามาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับผม พวกเราทำ MA-TURE ครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยควบคุมและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของพนักงานให้ดียิ่งขึ้นครับผม โดยเพิ่มยังไงเราจะเข้าไปเป็นตัวกลางระหว่างสถานบันเทิงและก็ลูกค้าครับ MA-TURE จะมีแอปในฝั่งของลูกค้าที่เป็น Ordering Application และในฝั่งของสถานบันเทิงที่เป็นในระบบการจัดการหลังบ้าน ที่ลดขั้นตอนการทำงาน และก็เรียงสายการทำงานให้ง่ายขึ้นครับผม โดย MA-TURE นะครับ จะรับออเดอร์จากทางฝั่งลูกค้า และส่งข้อมูลไปยังบาร์น้ำครัวและเคาน์เตอร์ครับผม เมื่อทางฝั่งของครัวและบาร์น้ำเตรียมสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะส่งข้อมูลไปยังพนักงานเสิร์ฟเพื่อทำการเสิร์ฟให้กับลูกค้าครับผม และสามารถจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันได้เลย โดย MA-TURE นะครับ มีตลาดหัวหาดนั่นก็คือจังหวัดเชียงใหม่ครับที่มีสถานบันเทิงมากถึง สี่สิบห้า ร้านค้า และมีมูลค่าตลาดมากถึง สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทต่อปี MA-TURE เล็งเห็นถึงมูลค่าตลาดเหล่านี้ MA-TURE Revenue ของเราจึงมาจากการที่ทางร้านสามารถขายออเดอร์ได้ คิดเป็น หนึ่ง บาทต่อหนึ่ง หนึ่งชิ้นต่อ หนึ่ง บาทครับผม และก็ online ad และ Subscription ครับ ขอบคุณครับ